เลยค่ะ
จ้าอาซีรีส์เรื่องนี้เลยค่ะ
ค่ะ
When a Snail Fall in Love ค่ะ
เนี่ย สำเนียงดี
เป็นยังไงอ่ะเรื่องราวเมื่อกี้เล่าให้ฟังหน่อยเรื่องราวย่อ
อีกรอบ
เรื่องราวเมื่อกี้ก็ทุกคนก็เห็น teaser แล้วนะฮะก็เป็นเรื่องสืบสวนนะฮะก็พวกเราทั้งหมด 4 คนแล้วก็รวมถึงพี่ๆน้องๆที่ไม่ได้มานะฮะเราก็เป็นหน่วยสืบสวนนะฮะในเรื่องนี้นะฮะก็เป็นมีเวอร์ชันภาษาจีนด้วยนะ如果蜗牛有爱情นะฮะติ้งมั่วนะฮะเป็นซีรีส์ ของเอ๊ะไม่ใช่เขาเรียกว่านิยายของติ้งมั่วนะฮะก็เป็นนักเขียนชื่อดังนะฮะและทาง
นิยาย
ประเทศไทยเนี่ยเราก็สร้างขึ้นมาเป็นเวอร์ชันของเราเองซึ่งตัวบี้เองก็รู้สึกภูมิใจนะฮะได้เป็นตัวนำของเรื่องนี้ด้วยนะฮะเพราะว่าบี้เองก็มีติดตาม เวอร์ชันของจีนด้วยนะฮะตอนแรกที่ติดต่อมาบี้ก็รู้สึกว่า กดดันนิดนึงเพราะต้องเล่นเป็นตำรวจไทยด้วยแล้วก็อีกอย่างคือบี้ภาษาไทยก็ไม่ได้แบบชัด100%อะไรขนาดนั้นแต่สุดท้ายแล้ว ก็ทำดีที่สุดแล้วก็ น่าจะออกมาได้ดีครับ
จ้ะอย่างตัวเองแบบครั้งนานๆไม่ค่อยรับการแสดงเรื่องนี้มันต้องน่าสนใจมากๆถึงได้แบบว่าตัดสินใจเล่นใช่ไหมอืม
ค่ะค่ะก็คือด้วย character เนี่ยค่ะเมื่อหอยทากมีรักค่ะตัวหอยทากเองอ่ะก็คือตัววิตานางเอกของเรื่องนะคะคือวิตาเนี่ยเขาจะมาพร้อมความเชื่องช้าและความรวดเร็วเชื่องช้าในเรื่องของร่างกายแต่รวดเร็วในเรื่องของการคิดวิเคราะห์แต่ก็เลยมองว่าบทเนี้ยน่าสนใจมากมันเหมือนต้องเล่นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ
จ้ะ
แตกต่างกันแต่อยู่ในคนคนเดียวกันนะคะ
อืม
บวกกับว่าพอเป็น ซีรีส์ที่ทำมาจากนิยายด้วยแล้วเนี่ยแต่ก็เชื่อว่าแฟนๆนิยายหลายคนน่าจะรอติดตามอยู่ยังไงก็ฝากเวอร์ชั่นของไทยด้วยนะคะ
ครับผม
ๆก็กิฟเองกับการเปลี่ยนบทเนอะจากก่อนหน้านี้อาจจะร้ายๆอะไรเงี้ยเรื่องนี้เป็นคนดีละแล้วเป็นคนสวยด้วยยังไงคะ
ใช่ทราบค่ะ
ท้าทายไหมจ๊ะต้องมาเป็นคนสวยแล้วเป็นคนดี
ก็ต้องปรับจูน attitude นิดนึงเพราะตอนแรกจะออกร้ายๆแต่ว่าหลังๆปรับได้เป็นคนดี
เออ เออ
เข้าใจกันแล้ว
คนดีขึ้นเยอะ
เออ
ค่ะนั่นแหละค่ะ
ก็เป็นสายตาดีๆที่มอบให้กับ
เป็นสายตาดีๆที่มอบให้แก่ทุกคน
ไหนทำสายตาดีๆมอบให้แก่
เออ ร้ายอยู่ดี
เต็งยา
อ่ะใน
เออ
เรื่องต้องแบบชอบผู้ชายคนเดียวกันขิงกันแค่ไหนอะในเรื่อง
อุ๊ย
ไม่คือจริงๆอ่ะเราพยายามถามตรงๆไปแล้วก็มีแต่เขาความเป็นหอยทากอ่ะเขาก็ไม่รู้อยู่ดีว่าไอสิ่งที่เราถามไปความหมาย
อืม อืม
หมายคืออะไร
มันคืออะไรใช่
ตัวหอยทากเองก็ไม่เข้าใจว่าความรักคืออะไรว่าเรารู้สึก
คืออะไร
เฮ้ย
ดีหรือยังหรือยังไง
เราก็ต้องมา คิดได้ด้วยตนเองกับสถานการณ์ที่เห็นก็อ๋อโอเคเราคง
เออ
ต้อง
พ่ายแพ้ไป
เขาไม่เลือกเรา
เขาไม่เลือกเรา
เอ๊ะถ้ามีคนเลือกเราในเรื่องนี้
เฮ้ย
อยู่แถวนี้ไหมคะ
ไม่มั่นใจเหมือนกัน
เฮ้ย
เออ
อะยังไงครับคุณดิวเรื่อง
ก็ เรื่องนี้ character ของดิวก็จะมีความจากตอนแรกเขาก็เป็นคนจริงจังกับงานอย่างเดียวเขาแบบไม่รู้เรื่องอะไรจนกระทั่งมีน้องใหม่เข้ามาในกรมตำรวจแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยสวยจัง
เฮ้ย
ใช่ตั้งแต่แวบแรกที่เข้ามาเลย อยากให้ทุกคนลองไปดูเรื่องนี้กันจริงๆ เพราะว่าแค่ซีนแรกตอนที่เขาเข้ามา มันสวยจริงๆนะ แล้วฉากเปิดของกิฟคือสุดยอดมาก
เขา
สวยมาก
หมายถึงใบเตยหรือเปล่า โอ้ยพี่ทำไมเขาหมายถึงใบเตยหรือเปล่า
เรารู้ตัวเราอยู่
หมายถึงเรา
เรา
เรื่องนี้เป็นบู๊แอคชั่นด้วยต้องไปแบบซ้อมไปฝึกอะไรยังไงกันเพิ่มเติมไหม
มีครับมีซ้อมบู๊ ประมาณนึงเลย
เอาหน่วยจริงๆมา
ใช่มาซ้อม
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเรื่องบู๊แบบว่าเตะต่อยทั่วไป หรือว่าจะเป็นเรื่องที่แบบว่าค่อนข้างจริงจังแบบว่าเกี่ยวกับ
จับปืน
ใช่ใน acting ของการใช้ปืนตำรวจอะไรเงี้ยครับ ซึ่งเหมือนบางทีเราอาจจะมาคิดเอาเองไม่ได้หรอก มันต้องมีคนที่แบบเขาเป็น professional มาสอนเราจริงๆ ซึ่งมันดีมากๆ มัน
จะได้สมบท
ใช่มันสมบทบาทมากๆอืม
อ่ะคุณพี่ค่ะ feedback เป็นยังไงบ้างคะ5ตอนละ5ตอนละ
5ตอนแล้ว feedback สำหรับเท่าที่พี่เห็นอยู่ก็ feedback ค่อนข้างที่จะดีนะครับเพราะว่าคนไทยก็เริ่มดูกันเยอะละ แล้วก็ต่างชาติสำหรับพี่คือ ทางจีนและทางอินเตอร์เนี่ย on air แล้วก็ feedback ดีครับสำหรับพี่ที่ได้ feedback มาก็ดีใจมากๆครับเพราะตอนแรกเราก็ลุ้นอยู่ ว่าเรื่องนี้จะออกมาเป็นประมาณไหน แต่พอดู teaser แล้วแล้วก็เราเองก็ดูผมเป็น VIP ด้วยผมดูถึง 10 ตอนแล้ว แล้วผมคิดว่า อีก 10 ตอนน่าจะเข้มข้นกว่า
อืม
แล้วอย่างของจีนเขาว่าไงบ้างด้วยความเป็นรีเมคจากจีนด้วยเว้นห่างกัน6-7 ปีที่มี feedback ชาวจีนเขาว่าไงบ้าง
Feedback มาดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดหลาย ๆ คนที่ผมรู้จักแล้วเขาก็มีทักมาหาผมว่าเฮ้ยเรื่องนี้ถ่ายออกมาได้ดี พอสมควรนะ แล้วก็ เป็น production ของไทยด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเออต่อไปเขาต้องมาถ่ายละครที่เมืองไทยบ้างแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย
เลิศเกิน
จะมีโอกาสแบบได้ไปแบบ fan meeting ที่นู่นเลย
ก็มีแผนนะบี้เองก็มีคุยกับ partner ว่า แล้วก็มีคุยกับผู้จัดด้วย ถ้าสมมติว่า จะจัด fan meet ที่จีนฮ่องกงหรือว่าที่อินโดบี้ก็มีคุยคร่าวๆนะ แต่ว่าขอเป็นผู้จัด
เราโซโล่ได้แล้วเราพูดภาษาจีนได้อยู่แล้วด้วย
ใช่แล้วก็ไปลองไปเที่ยวกัน ไปเที่ยวด้วยจัด fan meet ด้วย
ได้ไหมคะ
ฝากแฟนๆนะซื้อตั๋วเยอะๆครับผม
อ้าวนี่สรุปจัดไม่จัดหรือจัดยังหรือ
บอกเผื่อบอกเผื่อ
เผื่อไว้ก่อน
เผื่อไว้ก่อน
ฝาก
ฝากแฟนๆติดตาม
อีกที่เหลือว่าแบบมันจะว้าวจะเซอร์ไพรส์มันจะแบบกว่านี้ยังไงไหมครับ
ค่ะ ก็สำหรับ如果我女有爱情นะคะ
พูดจริงได้พูดจริงได้
นี้เลยพี่บี้ขอบคุณมากค่ะพี่สอนหนู
เลิศ ดีมาก สุดยอด
อีกหนึ่งรอบได้ไหม
เออ
ได้ค่ะยังไงก็ฝาก如果蜗牛有爱情ด้วยนะ
เออ
เออ
คะสำหรับ EP ต่อๆไปเนี่ยรับรองว่าคดีของเราเข้มข้นขึ้นแน่นอน
ครับ
มีปมให้เราได้ติดตามชมอย่างแน่นอนนะคะ
ใช่เพราะว่าจริงๆคดีหลายๆคดีที่อยู่ในเรื่องของเราเนี่ยมันมีความเป็นวัฒนธรรมไทยด้วย
ใช่
แล้วก็มันมีบางคดีเนี่ย คล้ายๆกับปัจจุบันนะสังคมที่มีอยู่ตอนนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันผมว่ามันน่าสนใจมากๆนะใครที่ดูข่าวติดตามข่าวอยู่ก็อย่าลืมมาติดตามซีรีส์ของเราด้วยครับ
อ่า
คุณบี้เชิญชวนเป็นภาษาจีนได้ไหมคะเผื่อแฟนๆเขาได้ยินเสียงเราตรงนี้
อ๋อจ้ะ โอเค OK，好，大家好，我是 XuZhixian，他是ใบเตย，他是 Gift，他是 Dew。我们今天在做《如果蜗牛爱情》的泰国版的宣传。那现在在 WeTV 已经播到第5集，如果是 VIP 的话，可以看到第10集。所以接下来的10集、20集是完结篇，希望大家可以多多关照，然后多多 follow 看我们的剧，因为这部剧我们真的每个人都非常的用心，所以我希望大家能够多多支持我们，谢谢大家。
เย้
เท่มากเท่มาก เท่มาก
เยี่ยมมาก
ดีไหม
Welcome to Star Society.